ที่นี่แหละบ้านใหม่ของเรา
สวยจังเลยค่ะคุณพ่อ
ชอบไหมคะ ชอบมากๆเลยค่ะแม่ ฮารุจัง หนูน้อยวัยสามขวบ พ่อและแม่ของเธอ ได้ซื้อบ้านที่ต่างเมือง เพื่อมาสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ที่มีเพียงพ่อแม่และฮารุจัง ลูกสาวตัวน้อยน่ารักของเขา ซึ่งพวกเขาไม่รู้เลยว่า บ้านหลังนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนไปตลอดชีวิตของพวกเขาทั้งครอบครัว ฮารุจัง เธอก็ได้นั่งเล่นกับตุ๊กตาตัวโปรดของเธอในห้องนอนใหม่ เด็กหญิงนั่งยิ้มกับตุ๊กตาของเธออย่างมีความสุข โดยไม่รู้เลยว่ามีสายตาคู่หนึ่งที่จ้องมองเธอผ่านรอยแตกของผนัง ซึ่งเป็นแววตาที่ไม่เป็นมิตรเลยเช้าวันรุ่งขึ้น ในขณะที่ไอโกะเดินไปหาฮารุจังนั้น เธอก็ได้ยินเสียงพูดคุยของฮารุจังดังมาจากในห้องของเธอ
เธอเป็นใครเหรอ อยู่ที่นี่นานแล้วเหรอ
ฮารุจัง คุยกับใครอยู่หรอ
ฮารุจังคุยกับโยโกะค่ะ
โยโกะ ตุ๊กตาหนูชื่อโยโกะเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ค่ะคุณแม่ โยโกะเธอเป็นเจ้าของบ้านค่ะ
เมื่อไอโกะเธอได้ยินเช่นนั้น เธอจึงคิดว่าฮารุจังคงพูดไปตามประสาเด็ก จึงไม่ได้สนใจ และอุ้มฮารุจังออกมาป้อนข้าว ตกดึกมา ในขณะที่ฮารุจังกำลังนอนอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงเรียกดังมาจากที่กำแพง ฮารุจัง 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 มาเล่นกับเราหน่อย ฮารุจัง
โยโกะเหรอ ทำไมเธอต้องอยู่ในกำแพงนั่นด้วยล่ะ
มาหาฉันหน่อย เดินมาใกล้ฉันหน่อย ฮารุจัง ฉันเหงา
เธอออกมาไม่ได้เหรอ มันมืดอะ ฉันกลัว เธอไม่กลัวเลยเหรอ
ฉันออกไปไม่ได้ เธอต้องมาพาฉันออกไป เธอจะช่วยฉันไหมฮารุจัง ฮารุจัง เธอครุ่นคิดอยู่สักพัก ก่อนที่จะค่อยๆเดินเข้าไปใกล้กับกำแพงที่มีรอยแตกอยู่
โยโกะ ฉันมาแล้ว
แต่กลับไม่มีเสียงตอบรับอะไรเลย
โยโกะ ทำไมเงียบไปล่ะ
ฮารุจังยืนดูอยู่พักหนึ่ง แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่ง เธอจะช่วยฉันไหมฮารุจัง
แม่คะ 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 เฮ้ เฮ้
ฮารุจัง เป็นอะไรลูก
พะพะพะ ผีค่ะคุณแม่ โยโกะเป็นผีค่ะแม่
หืม แม่เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว มามามา เดี๋ยวแม่พากลับไปเข้านอนนะ เดี๋ยวแม่จะนอนเป็นเพื่อนนะ ไอโกะอุ้มฮารุจังไปส่งที่ห้องนอน และเธอก็นอนกับฮารุจังไปจนเช้า เช้าวันรุ่งขึ้น
คุณแม่คะ แม่หนูไม่ชอบที่นี่แล้วค่ะ หนูกลัวจังเลยค่ะ โยโกะเธอน่ากลัวมากๆ
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะลูก บ้านนี้พ่อกับแม่ตั้งใจซื้อเลยนะ
หนูกลัวจริงๆค่ะแม่
แม่ว่าหนูไปอาบน้ำอุ่นๆ เดี๋ยวแม่ทำอาหารอร่อยๆให้กินนะ ฮารุจังได้ยินแม่พูดเช่นนั้น เธอก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากก้มหน้าก้มตาเดินไปอาบน้ำตามที่แม่เธอบอก และบ่อยครั้งในกลางดึก เธอก็ได้ยินเสียงของโยโกะเรียกชื่อเธออยู่บ่อยๆ
ฮารุจัง ฮารุจัง มาหาฉันหน่อยฮารุจัง
กลางดึกคืนหนึ่ง เสียงของโยโกะก็ได้เรียกเธอด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าว ฮารุจัง มาเป็นเพื่อนฉันเถอะ อยู่นี่ตลอดไปด้วยกันนะ ฮารุจัง
ฉันไม่มีทางไปอยู่กับเธอแน่ๆ เธอมันน่ากลัว
ฉัน ฉัน ฉันน่ากลัวเหรอ เธอกลัวฉันเหรอ <laughs> ฉันขอโทษที่ทำให้เธอกลัวนะฮารุจัง <laughs> ฮารุจังได้ยินเสียงของโยโกะร้องไห้ ทำให้เธอเริ่มใจอ่อน และเดินเข้าไปส่องที่ช่องว่างนั้น
เธอร้องไห้ทำไม ฉันขอโทษนะ โยโกะ
ทุกคนรังเกียจโยโกะ พ่อแม่ก็ไม่รัก ทิ้งโยโกะไว้คนเดียว ฮารุจังก็รังเกียจ
งั้นเราจะเล่นกับโยโกะก็ได้ แต่โยโกะต้องไม่ออกมาแบบน่ากลัวเหมือนตอนนั้นนะ
เธอพูดเองนะ <laughs> เมื่อสิ้นเสียงนั้น โยโกะเธอก็โผล่ออกมาจากผนัง และดึงกระชากตัวฮารุจังหายเข้าไปในผนังบ้าน
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ